สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนี่คือประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้เช้าที่สดใส 7 โมง snow ลงแรงมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นยังไงเนาะพี่น้อง ทางบ้านเฮา ทางยุโรป ฝนตกหิมะลงคือทางนี่บ่พี่น้อง นี่นะคะนี่กำลังไปซื้อกับข้าวไปช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะ เข้าหน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่นะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะคะเนาะวันแรกของอังกฤษที่ snow ลงแรงมากเลยพี่น้องคะ โรคภัยไข้เจ็บกะแปรผันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะผันแปรไปเรื่อยๆเฮาก็จักสิอยู่ได้อีกโดนปานใดดอกพี่น้อง ส่วนตัวผู้ขายายแดงนี่คิดว่าคันอยู่ได้อีกถึง10 ปีนี่ก็ถือว่าบุญหลายสายยางเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไปคือเพิ่นว่าน่ะ snow ลงหลายหลายพี่น้องมืดฟ้ามัวดิน อันนี้คือจัง สิ7 โมงครึ่งนะคะ 7:40 สิ8 โมงแล้วค่ะ ประเทศอังกฤษนะคะเนาะ นี่แหละพี่น้องค่ะ สงสาร คนที่เฮ็ดการเฮ็ดงานยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ปกตินะ ถ้าบ่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่ ยายแดงก็สิออกไปช้อปปิ้งเลาะสิเที่ยงจังซี้นะพี่น้อง แต่พัดโลกมันเปลี่ยนไปนี่ก็ต้องฟ้าวไปแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้ามันสิบ่มีคนหลาย เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็หลีกเลี่ยงความปลอดภัย save เจ้าของได้เท่าที่ save นะพี่น้อง save ตัวเองให้ดีที่สุดจังซี้นะพี่น้อง ป๊าดโถพี่น้องมื้อนี้สิบ่เพียงหัวเข่าซะบ่คันตกหมดมื้อแบบนี้ มาเร็วนะคะ ปีนี้ snow มาเร็วมากเลยพี่น้อง โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ ตายตายตาย เป็นจั่งใดแน่พี่น้องคะ ผู้ลางคนก็สินอนอุ่นปุยนุยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดได้เฮาก็ต้อง เพื่อปากเพื่อท้องจั่งซี้นะพี่น้องโอ้ snow too much พี่น้องเอ้ย อันฟัง นี่แหละพี่น้องชีวิตเมืองนอก นี่นะพี่น้องเอ้ย ป๊าดในรอบปีในรอบเดือน วันแรก snow มาลงหลายแท้ โลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะพี่น้องเอ้ย ขับรถขับลาก็ต้องระวัง ถนนลื่นเนาะค่ะเนาะ น่ากลัวมากเลยพี่น้องค่ะ Can see for this side now.
What's nothing?
ชีวิตเมืองนอกป๊าดโถ First time นะฟิวเนาะ I never see for snowstorm this month. ป๊าดโลกมันเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องเอ้ยตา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 ย ตาย้านบ่ อุ้ย พี่น้อง คอยไปคอยมาต้องระวัง ไปเร็วก็บ่ได้เด้พี่น้องป๊าดโตนี่ สิเอิ้นว่าหยังเอิ้นพายุ snow บ่ พายุหิมะก็ว่าได้นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ย ข่อยมาอยู่20 ปีแล้วก็ บ่เคยเห็นตกปานนี้เด้พี่น้องเดือนนี้ ปกติมันสิมาใกล้ๆคริสต์มาสจั่งซี้ หรือว่าคริสต์มาสแล้วจั่งซี้นะพี่น้องอันนี้นี่มาแต่หัวปีเลย ดูแลสุขภาพกันให้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าข่อยบ่ว่าเจ้านี่ล่ะพี่น้องชีวิตเมืองนอกมันบ่ได้สุดแสนสิสำบายเด้อพี่น้อง คือบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ก็
So much
ว่าไป คนเฮ็ดการเฮ็ดงานเนี่ยพี่น้องตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าจั่งซี้แหม โอ้ยอ่อนซ้อนสาด ป๊าด My God. One darling. One more.
Yeah, you've got one.
Yeah, one more.
You only need one, then you don't have to take it home. There you go.
Better. ป๊าดพี่น้องก็บ่เคย เห็น
Just watch them.
ป๊าดเถอะ
Dankeschön.
ยอดโอเคนะพี่น้องใกล้สิถึงช็อปแล้วข้างหน้านี่ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งไปหยังแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเด้อ Oh my God. Dear. Very strong snow, I think all day น่ะ baby high for yeah.
I'm just going to stop about 11 o'clock or 7 o'clock.
โอเคพี่น้อง อันนี้สนามฟุตบอลนะคะ สนามฟุตบอล โวว่าแฮมตันเนาะค่ะเนาะแทบสิบ่เห็นหยังแล้วพี่น้อง หิมะมันลงหลาย อันนั้นก็ช็อป Asda ใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปช็อปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยขาวจูนพูนอยู่ ยายแดงเป็นคนที่ไม่ชอบ snow นะคะ พี่น้องคะคันว่า snow ยังสิบ่ออกจากบ้านเลยแต่บ่จำเป็นนะพี่น้องเนาะนี่ขาวจานผ่านอยู่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวค่อยต่อกันอีกนิดหน่อย พี่น้องคะ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ชีวิตเวียงนอกพุ่นนะพี่น้อง อุ้ย มื้อนี้มันสิบ่เพียงหัวเข่าซะบ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตาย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  เป็นจังได๋นะพี่น้อง ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้ว วันนี้ snow ลงแรงมากเลยพี่น้องคะ วันแรกของอังกฤษที่ snow ลงเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นสัญญาณที่แบบว่า เราจะต้องเรียนรู้กับมันให้ได้ เนาะค่ะเนาะ ตกแรงมากเลยพี่น้องค่ะ มาช้อปปิ้ง Asda เดี๋ยวก็สิไป Aldi อีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปสองช็อป สวยงามบ่พี่น้อง มันสวยงามแล้วมันมากับความที่แบบว่าหนาวเหน็บเยือกเย็นนะพี่น้องค่ะ ค่ะเนาะ ไปไสมาไสกะใส่เสื้อผ้าหนาๆดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ โรคภัยไข้เจ็บก็เปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนอยู่บาดย่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปต่อที่ Aldi กัน ช็อปที่สองของเรานะจ๊ะ Aldi พี่น้องค่ะ สวยงามบ่ค่ะพี่น้อง อิงแลนด์ นี่ละพี่น้อง ท้องฟ้ากะสิสงสัยกะสิ ตกอีกละมื้อนี้ งามบ่พี่น้อง ความสวยความงามมากับความหนาวเหน็บเนาะพี่น้องเนาะ รถก็สิติด นี่ขนาด เช้าๆเด้นี่พี่น้อง มาช้อปปิ้งตั้งแต่7:30ตอนนี้ก็2 โมงกว่าละยังบ่ได้เข้าบ้าน มาอีกช็อปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย โรคภัยไข้เจ็บก็แฮ่งหลาย